ครับก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบ้านปลาดาวนะครับที่เข้ารอบ สิบ โรงเรียนสุดท้ายที่ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในโลกนะครับในการประกวดในในปีนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับว่าโรงเรียนบ้านปลาดาวนั้นถือว่าเป็นโรงเรียนนวัตกรรมของประเทศไทยที่ สร้างสรรค์เรื่องใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ถูกนำไปใช้อย่างได้ผลในเชิงประจักษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การนำนวัตกรรม ทรี อาร์ นะครับมาใช้ในการอ่านการเขียนการคิดเลขของเด็กประถมศึกษานะครับรวมไปถึงการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ที่เรียกว่า Maker Space นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน นอกจากนี้แล้วเนี่ยนวัตกรรมที่โรงเรียนปลาดาวสร้างขึ้นก็นำไปสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเป็น Professional Learning Community ของครูถึงทั่วประเทศเลยนะครับผมเคยลงไปเยี่ยมโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลแถบจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ชายแดนนะครับยังไปเจอนวัตกรรมที่เรียกว่านวัตกรรม ทรี อาร์ ของของโรงเรียนบ้านปลาดาวและคุณครูก็สะท้อนว่า พอไปใช้กับเด็กแล้วได้ผลดีมากโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันครับว่าโรงเรียนบ้านปลาดาวนั้นเป็นโรงเรียนนวัตกรรมที่สมควรที่จะรับรางวัลนะครับแล้วก็เข้ารอบหนึ่งในสิบโรงเรียนที่ดีที่สุดของโลกในปีนี้นะครับก็แสดงความยินดีด้วยครับจากสำนักงานกสซึ่งเป็นเครือข่ายในการทำงานร่วมกันกับทางโรงเรียนบ้านปลาดาวในครั้งนี้ครับยินดีด้วยครับ